ครับกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับ สูตรการใช้งาน ของโปรแกรม Excel มาฝากกันนะครับ ก็สูตรที่ใช้งานแล้วก็เป็นสูตรที่สำคัญนะครับ ก็เป็นสูตรในส่วนของ Match และ Index นะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มต้นหรือ ดูการใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดนำไปใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ ครับสูตรแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับ เป็นสูตรในส่วนของ Match นะครับ โดยปกติแล้ว Match กับ Index นะครับ เป็นสูตรที่ ส่วนใหญ่จะใช้งานร่วมกันนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตัว Match เองเนี่ยเขาให้แค่ ในส่วนของตำแหน่ง ในแนว row กับคอลัมน์นะครับ เพื่อจะออกไปแสดงผลต่ออีกทีหนึ่ง ตัว Match เองเนี่ยก็บอกแค่ตำแหน่งว่าอยู่ที่แถวเท่าไรคอลัมน์ที่เท่าไรนะครับ เป็นแค่ตัวเลข ไม่ได้เอาข้อมูลในเซลล์นั้นนะครับ มาแสดงผลโดยตรงนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ร่วมกับตัว Index อีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าผลลัพธ์ของการใช้ สูตร Match เป็นอย่างไรนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทดลองให้ดูนะครับ ผมก็ต้องการ หา ข้อมูล ทางด้าน row นะครับ ที่ชื่อว่า part A นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง แถวที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานเป็นตารางพื้นฐานนะครับ อันนี้ก็ถ้าเรานับแถวจริงๆนะครับ ก็เป็น ผมจะเริ่มตั้งแต่ 1 2 3 4 จนถึง 10 นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าผม ค้นหา part A สูตรผลลัพธ์ที่จะต้องได้อยู่ในช่องสีเหลืองเนี้ยจะต้อง แสดงตัวเลขของ part A ว่าอยู่ณตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเขียนสูตรกันดูนะครับ จริงๆแล้วสูตร Match เนี่ยมา Match ก็คือการจับคู่นั่นเองนะครับ สูตรของ Match เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของค่าที่ค้นหานะครับ หรือ lookup value นะครับ แล้วก็ช่วงที่ค้นหานะครับ หรือ lookup array แล้วก็ประเภทของผลลัพธ์นะครับ ก็ match type นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้ match type เนี่ยจะเป็นในส่วนของ exact match ก็คือว่ากำหนดให้เป็น0นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราค้นหาจะต้อง เป็นข้อความที่ตรงกับข้อมูลที่เราค้นหาเท่านั้น แล้วก็เรามาดูพื้นฐานนิดนึงนะครับ ในส่วนของ row ก็จะเป็นลักษณะแถวที่ผมบอกไปนี่นะครับ ก็ 1 2 3 4 5 เป็นตัวเลขนะครับ ในส่วนของแถว ส่วนคอลัมน์จะแสดงเป็นลักษณะของ ตัวอักษร A B C D นะครับ นี่พื้นฐานของตำแหน่งคอลัมน์นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ Match นะครับ สมมุติ เราต้องการค้นหา ข้อมูล เราก็พิมพ์ Match นะครับ ATCH วงเล็บนะครับ แล้วก็ ค่าที่เราต้องการค้นหาสมมุติเราอาจจะพิมพ์เป็นฟันหนูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมอาจจะพิมพ์คำว่า part A นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ มันสามารถค้นหาได้นะครับ แล้วก็ lookup array ก็คือพื้นที่นะครับ ช่วงที่เราต้องการค้นหานะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ แล้วก็ กำหนดเป็น exact match นะครับ ก็ใส่ศูนย์ไปได้เลยนะครับ ก็คือต้องตรงเท่านั้น ถ้าไม่ตรงไม่ต้องแสดงผลนะครับ หรืออาจจะแสดง นี่นะครับ คือผลลัพธ์ต้องตรงเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น exact match นะครับ ในกรณีนี้ผมใช้การพิมพ์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอเปลี่ยนนะครับ ให้มันไปอ้างอิงจากเซลล์นี้ครับ แทนนะครับ แล้วก็เหมือนกันผลลัพธ์เหมือนกัน ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น part B นะครับ มันก็ใช้ตำแหน่งที่ 2 แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น part H นั่นหมายความว่าตำแหน่งมันอยู่เลข 8 ถูกไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ Match ค้นหานะครับ ว่าอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลของเซลล์นั้นเอามาแสดงผลโดยตรงนะครับ แต่มันจะสามารถต่อยอดเพื่อไปใช้กับคำสั่ง index ได้ เดี๋ยวเราจะดูถัดไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ มันสามารถแสดงได้ทั้งแนวที่เป็น row แล้วก็แนวที่เป็นทางด้านคอลัมน์นะครับ มันค้นหาได้ทั้งแนว row และคอลัมน์ แต่มันจะค้นหาได้ แค่ 1 แถว หรือ 1 คอลัมน์เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเลือกแถวนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะคุม ไป 2 หรือ 3 บรรทัดได้ ต้องได้แค่แถวเดียวนะครับ ส่วนคอลัมน์ก็เหมือนกันก็ได้แค่คอลัมน์เดียวนะครับ นี่คือข้อจำกัดของ Match นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ เดี๋ยวผมลอง แก้ใหม่นะครับ ก็คือผมจะให้อ้างอิงจาก ช่องนี้นะครับ เป็นหลัก ค่าที่ต้องการค้นหาคือค่านี้นะครับ แล้วก็ แถวที่ผมต้องการนะครับ ก็คือแถวนี้ เพราะว่ามันจะไปทีละคอลัมน์ 1 2 3 แต่เราเลือกได้แค่แถวเดียวนะครับ แล้วก็ exact match เหมือนเดิมใส่ศูนย์นะครับ วงเล็บปิด นี่ครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น1โค้ดนะครับ มันต้องโชว์ เลข1ออกมา เพราะว่ามันอยู่ในคอลัมน์ที่ 1 ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับของการใช้คำสั่ง match นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปดีกว่านะครับ มันจะได้ เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราไปดู index ก่อนนะครับ ว่าคำสั่งของ index เนี่ยเป็นยังไง index เนี่ยมันก็หมายถึงว่า ตัวบ่งชี้เพื่อแสดงผลนะครับ ในสูตรของ index เองนะครับ ก็มีในส่วนของ array คือช่วงข้อมูล แล้วก็ row number แถวที่เท่าไหร่นะครับ ที่จะกำหนดให้มันไปดึงค่าออกมานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้ ผมก็ใช้คำสั่ง index นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พิมพ์คำว่า index นะครับ เท่ากับ index แล้วสมมติว่าผมต้องการหาแค่หนึ่งคอลัมน์นะครับ ผมต้องการรู้คอลัมน์นี้นะครับ ผมก็คุมที่คอลัมน์ C ตั้งแต่ A ถึง J นะครับ ช่วงข้อมูลที่ผมต้องการค้นหานะครับ แล้วก็ row ที่เท่าไหร่นะครับ ผมต้องการรู้สมมุติว่าแถวที่ 4 นะครับ ผมก็ใส่เลข 4 นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด มันก็ จะบอกว่าถ้า 4 นะครับ 4 เนี่ยก็คือ ในส่วนของ D ถูกไหมครับ part D นะครับ เพราะว่าผมใช้ช่อง ที่ 2 นะครับ ส่วน อันนี้ก็คือเป็นการใช้ Index ในลักษณะที่เป็น row อย่างเดียวนะครับ ก็คือแถวอย่างเดียว ไม่ได้กำหนดคอลัมน์ เพราะว่าผมเลือกแค่ ช่องเดียวนะครับ คือช่อง C ช่องเดียวนะครับ แล้วก็ให้หาว่ามัน part D เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่ากำหนดให้เป็น 4 มันก็จะแสดงผล 4 เพราะนั่นหมายความว่าอันเนี้ยเลขตรงเนี้ยเราอาจจะต้องใช้ในส่วนของ match เข้ามาช่วยเพื่อดึงตำแหน่งออกมาให้ Index สามารถแสดงผลได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในตัวอย่างถัดไปนะครับมาดูอีกสักตัวอย่างนึงครับของ Index นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมก็ อันนี้ผมจะคุมลักษณะที่เป็นarray ที่เป็น ตารางนะครับ ทั้งแถวและคอลัมน์นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาจากเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กำหนดว่าต้องการรู้ในส่วนของแถวที่อะไร ผมต้องการรู้ในส่วนของแถวที่ 4 นะครับ สมมุติแล้วก็ ต้องการรู้ค่าในส่วนของคอลัมน์ที่ 1 แล้วกันนะครับ ตัวอย่างครับ ครับผลลัพธ์ของแถวที่ 4 คอลัมน์ที่ 1 นะครับ มันก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือ 1004 ก็คือ แถวที่ 4 แล้วก็คอลัมน์ที่ 1 นะครับ ก็คือ 1004 นะครับ ส่วนตัวอย่างถัดไป ก็ลองดึงแถวอื่นดูบ้างนะครับ ลอง test แถวอื่นดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ช่วงข้อมูลก็ใส่เข้าไปเลยครับ ตั้งแต่ B2 นะครับถึง D11 นะครับ ช่วงข้อมูลแล้วก็ต้องการให้ แถวไหนออกมาโชว์นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมจะใช้แถวที่ 10 แล้วกันนะครับ แถว 10 แล้วก็ใช้ข้อมูลในช่องที่ 2 นะครับ ก็คือแถว 10 แล้วก็ข้อมูลช่องนี้นั่นหมายว่า part J ต้องออกมาโชว์ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าจริงหรือเปล่าครับ โอเคครับ แสดงว่าถูกต้องนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าผมกำหนด ตรงนี้แทนเลยนะครับ ก็คือให้ row กับคอลัมน์กำหนดตัวเลขไว้ตรงนี้ แทนสูตรในส่วนของ index ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็ใช้คำสั่ง index พิมพ์คำว่า index แล้วก็คุมตั้งแต่ B4 ถึง D11 นะครับ แล้วก็แถวผมต้องการให้อยู่ช่องนี้นะครับ มาแสดงผล แถวที่ 5 นะครับ สมมุติในตัวอย่าง แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 นะครับ ก็วงเล็บปิด ก็ เราก็มาดูว่าแถวที่ 5 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ต้องเป็น part E แสดงว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็ตรงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็จะสามารถ ใช้คำสั่ง match เข้ามาช่วยโดยที่เอาตัวเลข แถวและคอลัมน์ตรงนี้ มาช่วยโดยใช้คำสั่ง match นะครับ เพื่อไปชี้ตำแหน่งออกมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว ผมต้องการให้index นะครับ ใช้คำสั่ง index นะครับ แล้วก็ เลือกข้อมูลนะครับช่วงที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง match นะครับ เอามาใช้ร่วมนะครับ Match ตัวนี้เราจะโชว์ row นะครับ ก็คือผมให้ ค่าที่ต้องการคือตรงนี้นะครับ ที่จะให้มันกำหนดให้มันแสดงผลก็คือลำดับที่ 4 ตรงนี้ นะครับ ใช้ช่องลำดับมานะครับ แล้วก็ array ช่องนี้นะครับ exact match เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เป็น0นะครับ อันนี้เราก็จะแสดงผลในส่วนของ row เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ match แสดงในส่วนของคอลัมน์นะครับ เราก็มา lookup ในส่วนของช่องนี้นะครับ ที่ผมกำหนดไว้ก็คือ G4 นะครับ G4 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ array ช่อง ด้านบนนี้ครับ เป็นคอลัมน์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ใช้ exact match เป็น0นะครับ แล้วปิดนะครับ แล้วก็ enter นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลำดับที่ 4 นะครับ แล้วก็ อ๋อ สักครู่นะครับ โอเค ลำดับที่ 4 แล้วก็เป็นโค้ดนะครับ หน่วย4คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องคอลัมน์ที่ 1 แถวที่ 4 นะครับ ก็คือ 1004 นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอ Copy สูตรมานะครับ ไม่ต้อง Copy ก็ได้ครับ เดี๋ยวทำไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ เท่ากับ Index นะครับ Array นะครับ ก็ช่วงที่ข้อมูลที่ต้องการนะครับ แล้วก็ match ค่าที่ต้องการ คือช่องนี้นะครับ ช่อง G5 โทษทีครับ ช่อง H3 ในส่วนของ row นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ที่เราต้องการค้นหาทางด้าน row นะครับ exact match เป็น0 ครับผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำไป เรื่อยๆนะครับ ให้มันจบเลยนะครับ ที่ผมทำตัวอย่างไว้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง index นะครับ เหมือนเดิมครับ array ก็คือ ช่วงข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง row เราใช้ match มาชี้ให้นะครับ เลือกช่องนี้นะครับ แล้วก็ exact match เป็น0นะครับ ก็ต่อไปให้ชี้ในตำแหน่งคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ก็เป็นช่อง G6 นะครับ G6 นะครับ แล้วก็ ช่องนี้นะครับ ให้เป็น0 exact match นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โทษทีครับ อ๋อ โทษทีครับ อันนี้จะต้องเป็นด้าน บนครับ โทษทีครับ สับสนนิดหน่อยนะครับ โทษที โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่จะใช้ฟังก์ชันร่วมกันนะครับ ระหว่าง match แล้วก็ index นะครับ ก็เราจะใช้คำสั่ง index นะครับ หาข้อมูลนะครับ ช่วงที่เราต้องการนะครับ ก็คือตั้งแต่ B นะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ B2 ถึง D11 นะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ B2 นี่ครับ ถึง D11 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง match นี่นะครับ match เข้ามา ช่วยนะครับ ในส่วนของ row เราก็จะใช้ h3 ก็คือช่องนี้นะครับ ชี้ตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้นะครับ แถว row ตรงนี้นะครับ 4 แล้วตอนนี้เราก็หมดเลข 4 นะครับ แล้วก็แถวนี้ทั้งแถวนะครับ 4 แล้วเราต้องการ คอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือช่อง นี้นะครับ ที่เราต้องการให้มัน หาตำแหน่งในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ exact match นะครับ ที่เป็น0นะครับ แล้วก็มาหาในส่วนของ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ก็คือช่องโค้ดนี่นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องโค้ดนะครับ แล้วก็ ให้มันหา G4 นะครับ ไปหาช่องโค้ดนะครับ เสร็จปุ๊บ G4 แล้วก็ ข้อมูลตั้งแต่นะครับ B1 ถึง D1 ตรงนี้นะครับ ก็คือให้มันดูว่ามันจะต้องไปเลือกโค้ดมาเนี่ยในช่วงคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งก่อนครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ ได้ทำให้ดูนะครับ ก็ มันก็จะเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่าง Match และ Index นะครับ ซึ่งมันก็ สะดวกนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานต่อยอดได้นะครับ สมมุติเดี๋ยวผมลองนิดนึงนะครับ ผมลอง โดยการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น part แทนนะครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ ลอง test ทดสอบดูนะครับ ครับอันนี้ก็ช่อง ลำดับที่ 4 คืออันนี้นะครับลำดับที่ 4 แล้วก็ part ช่อง part นะครับลำดับที่ 4 ของช่อง part ก็คือ part D ถูกไหมครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ มันก็แสดงผลลำดับที่ 4 นะครับ แล้วก็ part ช่อง part นะครับ มาเจอกันก็คือเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ ตำแหน่ง row ที่ 4 แถวที่ 4 นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 2 นะครับไอตัวเลขข้างบนเนี่ยผมเอาไว้ชี้ในตำแหน่งของคอลัมน์เพื่อจะได้ดูง่ายนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่ 1 2 3 นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น ตำแหน่งที่ 5 นะครับ แล้วตรงนี้ผมจะกลับคืนไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นโค้ด1โค้ดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไอตัวอักษรเล็กใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีผลนะครับ กับการใช้คำสั่ง match หรือ index ในการค้นหานะครับ ทำไมบอกว่าไม่มีผลเพราะว่าลองดูข้อมูลนะครับ ตัวอย่างที่ผมให้ไปผมพิมพ์ตัวใหญ่ แต่ว่าตัวที่มันค้นหาจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ผสมพิมพ์เล็กนะครับ มันก็ทำให้เรารู้ว่ามันไม่มีผลนะครับ ในการค้นหา อันนี้เรามาดูลำดับที่ 5 นะครับ ช่อง คอลัมน์ที่ 1 นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ที่ 1 แล้วก็ลำดับที่ 5 ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ แสดงว่าข้อมูลมันตรงนะครับ ในสิ่งที่เราค้นหา แล้วก็ถ้าเป็นช่องที่ คอลัมน์ที่ 2 ก็เป็น part E นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 ก็จะเป็น 15 บาทนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานต่อยอดได้นะครับ อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์แนะนำอะไรยังไงดีๆนะครับ ก็ ส่งกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ผมจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะครับ กล่าวสวัสดีครับ